คือเขาลงไปกรุงเทพประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาไปสอบอะไรสักอย่างของของของเขาแล้วก็
ค่ะ
สามอาทิตย์ที่เหลือเนี่ยก็คือเขาก็เหมือนกับว่าทำงานไปชั่วคราวก่อนอะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ปรากฏว่าพอเขากลับมาจริงๆปั๊บสักประมาณ สามสี่ วันเขาก็มาบอกว่าเออเขามีคนคุยใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่ามันแค่สามอาทิตย์เองอ่ะทำไมถึงแล้วอย่างคือตอนนี้พ่อกับแม่ผมเปลี่ยนไปหมดแล้วทำไมไม่ให้โอกาสกันบ้างเลยสักครั้ง
อืม
Club Friday.
เขาไม่รักแต่เราไม่เลิก
มาค่ะ เขาไม่รักแต่เราไม่เลิก ต้นไม้เจออะไรมาคะ
ผมเคยอยู่คบกับเขามาสิบปีอะนะครับผม
ค่ะ ๆ
อืม
อยู่ด้วยกันมาตลอดอ่าระยะเวลาประมาณสิบสองปีทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าอยู่ก่อนหน้านี้ก็คือมีโควิดแล้วก็เลยเหมือนกับว่ามีปัญหาเรื่องงานตอนนั้นก็เลยกลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดครับผมพร้อมกันกับคุณแม่คุณพ่อของผมแล้วก็แฟนครับผม
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็คือคุณแม่ของผมเนี่ยเป็นคนแบบว่าอ่าตัวเองต้องไม่ผิดแล้วก็เขาถือว่าเขาสมัยก่อนก็ทำงานมาอย่างเงี้ยเขาดูแลบ้านได้ทำอะไรทุกอย่างได้
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็เลยสร้างความกดดันต่างๆให้กับอ่าแฟนของผมเนี่ยนะครับผม
อืม
อืม ค่ะ
แล้วก็จนกระทั่งอยู่กันมาประมาณเกือบๆสามปี
ค่ะ
ก็เลยมีปัญหากันแล้วก็แฟนก็เลยแบบว่าสุดท้ายก็คือคือระหว่างทางเนี่ยผมก็พยายามปรับผมคือแม่ผมเป็นคนแบบว่าปากอย่างใจอย่างก็คือชอบอาจจะพูดร้ายๆแบบพูดรุนแรงแต่ว่าในจิตใจเขาอะเขาไม่คิดอะไรซึ่งพ่อและตัวผมเนี่ยเข้าใจเพราะว่าอยู่กันมาก่อนแต่แต่แฟนเขาไม่เขาไม่เข้าใจตรงนี้ซึ่งผมก็พยายามปรับทุกอย่างแล้วจนกระทั่งสุดท้ายผมบอกว่าเอ่อขอคุยกับแม่ได้ไหมแบบว่าคือคือเข้าไปคุยเลยว่าให้แฟนเข้าไปคุยเลยว่าเนี่ยหนูไม่โอเคแบบนี้นะไม่ไม่ไม่โอเคอย่างนี้
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าปรากฏว่าเขาก็หนีไปก่อนหนีไปกรุงลงไปกรุงเทพก่อนนะครับผมแล้วก็ประมาณอ่าเดือนหนึ่งเขาก็กลับมาแต่เขาบอกว่าที่เขากลับมาเพราะว่าเขาอ่าอยากให้ตัวแม่ของเขาอะนะครับผมมาเลิกเหล้ามาอะไรมารักษาตัวที่ที่บ้านผมก่อนเนี่ยครับผมเพราะว่าคือบ้านแฟนเขาก็แบบไม่ได้มีฐานะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีบ้านของตัวเองครับผมที่ผ่านมาผมอันนี้ความผิดพลาดของผมก็คือว่าสมัยก่อนก็คือคือแม่ผมมันเป็นคนแบบว่าเออเวลาใครมาที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเออเนี่ยระวังด้วยนะกลัวของหายอย่างนั้นอย่างนี้ดูแลของด้วย
อ๋อ <chuckles>
อืม ๆค่ะ
คือคนจุกจิกอะไรประมาณเนี้ยผม
เออ ๆ ๆค่ะ ๆ
ทำให้ผมไม่เคย อ่า ตอนที่แม่เขามาหาผมที่คอนโดอะ ผมไม่เคยให้เขา
อยู่ห้อง
พูดอะไรคือ ใช่ครับ ตอน ตอนเขาอยู่ห้องอะมาหาลูกสาวเขา ก็อยู่ด้วยกันนะ สาม คน แต่ว่าไม่ได้แบบว่าไม่ ไม่ให้เขาพูดแบบเวลาผมโทรหาพ่อกับแม่ เพราะผมจะโทรหาพ่อกับแม่ประมาณเกือบ ๆ ทุกวันครับผม ก็ไม่ให้เขาพูด
อืม
แล้วก็จนกระทั่ง ก็คือพ่อกับแม่ของผมกับพ่อแม่แฟนเนี่ยไม่เคยคุยกันเลยครับผม จนกระทั่ง
อืม
วันที่แฟนหนีไป ผมก็เลยว่าไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ก็คือแบบว่าอยากที่จะพูดทุกอย่าง ก็คือ อ่า คุณ อยากให้แม่ผมมาคุยกับแม่เขานะว่า เออ อยากรับมาอยู่ด้วยกัน เพราะว่าแม่แฟนเขาก็ถูก มี อ่า มีสามีใหม่ ซึ่งสามีก็แบบว่าทำร้าย อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ ก็เลยแบบว่าเอามาอยู่ด้วยกันดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยครับผม จะได้แบบว่าทำสวนปลูกผัก
อืม
ก็คือตอนนี้คืออาชีพหลัก ๆ ก็คือปลูกผักขาย อย่างเงี้ยครับผม
อา ค่ะ
แต่สุดท้ายก็คือพอตอนแฟนเขากลับมา ปรากฏว่า คือเขาลงไปกรุงเทพอะประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ เขาไปสอบอะไรสักอย่างของ ของ ของเขา แล้วก็
ค่ะ
ประมาณ สาม อาทิตย์ที่เหลือเนี่ย ก็คือเขาก็เหมือนกับว่าทำงานไปชั่วคราวก่อน อะไรอย่างงั้น อย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ปรากฏว่าพอเขากลับมาจริง ๆ ปั๊บ สักประมาณ สามสี่ วัน เขาก็มาบอกว่า เออ เขามีคนคุยใหม่นะ อะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่ามันแค่
อืม
สาม อาทิตย์เองอะ ทำไมถึง แล้วอีกอย่างคือตอนเนี้ยพ่อกับแม่ผมเปลี่ยนไปหมดแล้ว ทำไมไม่ให้โอกาสกันบ้างเลยสักครั้ง ขอแค่ครั้งเดียวในชีวิต เพราะว่าที่ผ่านมาผมอยู่กับเขา ก็คือนิสัยผม ข้อเสียของตัวผม ก็คือว่าผมชอบแบ่งงานกันทำ คือเขาเป็นคนแบบว่าอยากจะทำอะไรร่วมกัน
อือๆ
อย่างเช่น ถ้าเป็นเรื่อง เรื่องทำสวนเนี่ย อยากให้ อยากให้ผมมาช่วยแพ็กผัก ช่วย เอ่อ ล้างผัก แล้วเสร็จแล้วเราค่อยไปเคลียร์แปลงด้วยกัน ไม่ใช่แบบแบ่งงานกันทำแบบนี้เลย
อืมๆ
อืม
ๆ ค่ะ
ประมาณ
ค่ะ
ประมาณนี้
ก็ ก็คงจะมีอะไรบางอย่างในการใช้ชีวิตที่ต่างกันบ้างเนาะแต่พี่ก็ยังไม่ค่อยรู้สึกนะคะว่า
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นปัญหาถึงขนาดที่ว่าทำให้แบบต้องเลิกรักกันน่ะ แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะ มันอาจจะมีปัญหาอะไรนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ปัญหาทางบ้านด้วย ปัญหาคุณแม่เรา หรืออะไรก็ตามแต่นั้น
ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจและยอมรับความจริงอันหนึ่งก็คือว่า บางทีจังหวะ หรือคำว่าการให้โอกาสมันอาจจะไม่พอดีกันน่ะค่ะ
อืม ไม่ทันด้วย
เออ เช่นเขา
อืม
สมมุติมองในมุมเขา สมมุติว่าเขาก็พยายามจะแบบว่าอดทน หรือว่าทำทุกอย่างมายาวนานแล้ว
ค่ะ
พอมาถึงตรงจุดตรงนี้ เขาก็รู้สึกว่าไม่เอาแล้วดีกว่า สมมุติ
ค่ะ
ในขณะที่คุณต้นไม้บอกว่า แม่ผมอาจจะเป็นงู้นงี้ แต่ตอนเนี้ยแม่ผมดีขึ้นแล้วนะ แต่มันไม่พอดีกันน่ะ นึกออกเปล่า บางอย่างมันแบบมัน พอจังหวะมันไม่พอดีกัน อะไรก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตจริง ๆ นะต้นไม้ งั้นพี่ถึงได้บอกว่าระยะเวลาตั้งแบบ น่าจะเมื่อกี้บอก สิบ ปีมั้ง
ค่ะ
ที่แฟนเขาใช้ความอดทนมา มัน มันก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องน่าแปลกใจค่ะ ที่วันเนี้ยเขาได้หมดความอดทนไปแล้ว ซึ่งเราคงไม่รู้หรอกว่ามันเป็นตรงไหนเนาะ จนถึงขั้นที่เขารู้สึกว่าแบบ เออ เขาอยาก เริ่มอยากคุยกับคนอื่น อยากไปหาความสบายใจจากคนอื่นแล้ว ในขณะที่มาถึงจุดนี้เราพยายามคิดว่าแบบ ไอ้นู่นแก้นี่แก้ มันไม่ทันแล้วอะค่ะต้นไม้ เอาจริง ๆ
อืม
ต้อง ต้องบอกว่าอย่างงี้จริง ๆ ว่ามันไม่ทันแล้วจริง ๆ
พี่ว่าต้นไม้ต้องยอมรับความจริงก่อน และต่อให้รู้ว่าความจริงมันโหดร้าย แต่ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะหนีความจริงได้ทั้งชีวิตอะ
อืม พี่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ต้นไม้อาจจะเป็นคนที่กำลังพยายามยื้อทุกอย่างอยู่เองก็ได้เนาะ
อืม
จนกระทั่งแบบไม่อยากบอกอันนี้ไม่อยากบอก
ค่ะ
เพราะยังหวังอยู่ว่า ทุกอย่างมันยังจะสามารถ <coughs> กลับมาเหมือนเดิมได้
ค่ะ
ถ้าอย่างงั้นก็ต้องคุยกับแฟนเลยว่า มันสามารถจะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมอะ
แล้วพี่ ผม ลองคุยกับแฟนได้ไหมครับผมเพราะว่าเขาก็อยู่ด้วยกันจะได้ทราบว่ามุมมองเขาเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยว ๆ ๆหมายถึงว่าแฟนอยู่ข้าง ๆ อยู่เหรอคะตอนนี้?
อยู่ครับอยู่ครับผม
อ๋อ เราก็เลยอยากให้คุยกับเขา งี้
ครับผมด้วยว่าคือจะได้แบบว่า
เขาอยากเขาอยากคุยกับ
เขาอยากคุยเปล่าคะ?
เอ่อเขาอยากคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดไหมอะ?
เขาก็อยากคุยครับผม
อา โอเค งั้น งั้นขออนุญาต ขอรับสายนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
หนูฟังอยู่เหรอลูก?
ฟัง
ฟังอยู่ค่ะ
อ๋อ
ความจริงทั้งหมดมันก็อาจจะลึกซึ้งมากมากกว่านั้น คือการที่เราอยู่กับผู้ชายคนนี้มาตั้งแต่สมัยม.ปลายใช่ไหมคะ เราอยู่ด้วยกันมา
อืม
แล้วก็
ค่ะ
บ้านเราไม่ใช่คนมีฐานะแต่บ้านเขาเป็นคนมีมีฐานะ เรามาอยู่กับเขา
อืม
แล้วก็อย่างที่เขาพูดว่าแม่มาหาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือจริงๆแล้วก็แม่เราก็ไม่ได้ใช่คนอย่างนั้นทำไมต้องแบบไม่ให้เกียรติกันขนาดนี้ แต่ว่าด้วยความเป็นเด็กด้วยความที่แบบเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนไปพึ่งไปพึ่งใคร
อืม
แต่ตอนนั้นก็คือทำทำงานส่งตัวเองเรียนมาโดยตลอดอยู่มีมีงานมีการทำ
ค่ะ ๆ แล้ว แล้วตอนนี้หนูมีคนคุย
แล้ว
คุยคนใหม่แล้วหรือเปล่าคะ?
มีคนคุยแล้วค่ะ
ค่ะ แปลว่า หนึ่ง หนูไม่ได้รักต้นไม้เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมคะ?
ค่ะปัญหาในบ้านหลังนี้มันมากจนหนูหมดหมดทุกสิ่งทุกอย่างในร่างหนูมันว่างเปล่าจนหนูแบบอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
อืม
อา
อืม ๆ
ถ้า ถ้าหนูรู้สึกแบบนั้น แปลว่าวันนี้หนูตัดสินใจแล้วล่ะว่า หนูอะเดินหน้ากับต้นไม้ต่อไปไม่ได้แล้วแน่ ๆ ถูกไหมคะ?
ใช่ค่ะคือหนูไปกรุงเทพแล้วหนูหางานทำแล้วหนูตัดทุกสิ่งทุกอย่างหนูบอกคุณพ่อคุณแม่หนูบอกมาหมดว่าเราจบกันแค่นี้ให้ต่างคนต่างไปเติบโตแล้วเขาก็โทรไปหาแม่หนูว่า
ค่ะ
ให้แม่หนูมาอยู่กับเขาต่อให้หนูไม่กลับมาก็ให้แม่หนูกลับมาอยู่กับเขาแล้วหนูเป็นลูกหนูจะปล่อยให้แม่ที่ติดเหล้ามาอยู่กับคนแปลกหน้าที่ไม่เคยได้อยู่ด้วยกันเลย
ค่ะ
หนูก็ต้องกลับมาดูแลแม่
อืม
ถ้าอย่างงั้นถ้าอย่างงั้นหนูอยากให้เป็นแบบไหน
<coughs> อืมๆ
เอาจริง ๆ เลย หนูอยากให้เป็นแบบไหนคะ?
หนูอยากให้ต่างคนต่างต่างจบค่ะ
อืม แปลว่า หนึ่ง หนูสามารถที่จะรับแม่ไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง โดยที่ไม่อยากให้แม่อยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
เออ พี่ว่ามันก็คงต้องเป็นแบบนั้นน่ะต้นไม้ ถ้าต้นไม้ฟังอยู่ เพราะว่านี่คือความสบายใจของทั้ง สอง ฝ่าย ความรักคือเรื่องของการเลือกซึ่งกันและกันน่ะ
อืมค่ะ
แล้วตอนนี้ต้นไม้เลือกอยากจะให้แฟนอยู่ แต่ว่าแฟนรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับผมก็ชอบคำพูดพี่อ้อยพี่ฉอดคำหนึ่งตรงที่บอกว่า คือเราพยายาม แต่ว่ามันสายไปแล้ว มันไม่ทันแล้วครับผม
อืม
ก็เ
อืม
ค่ะ
ข้าใจนี้อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
พี่ว่าตอนเนี้ยปัญหาคือแค่ยอมรับความจริง
อืม
เนาะ แล้วก็โอเคค่ะ วันนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเนาะ แต่เราก็ยังเป็นคนที่สามารถที่จะแบบไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ยินดีกับความสุขของอีกฝ่ายหนึ่งก็แล้วกันนะต้นไม้เนาะ
ครับผม
นะคะ
ครับผม
นะคะ
นะ ยินดีที่มีโอกาสได้คุยกับทั้งสองฝ่าย เห็นไหมคะฟังกับต้นไม้ก็จะเป็นมุมที่ต้นไม้มองมา
ครับผม
แต่ฟังจากแฟนต้นไม้
ครับ
แฟนเก่าของต้นไม้ เราก็จะเห็นว่ามันสุดแล้วจริงๆสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
นะ พี่เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนแล้วกันนะคะ
นะ นะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
เขาไม่รักแต่เราไม่เลิก